ครับผม
มึงโทรไปบอกไปโทรไป มึงเผาแล้วมั้ง
ข่าวสองกล่องนะครับ อันนี้ลืมติดตามครับผม
ถ้าขอเพลงก็ขอไว้นะครับเขาขอเตรียมอยู่เนี่ย
เอ้ยบ่หันบ่อ่านคอมเมนต์ก็จักเทื่อ
มามานี่ข่าวมันไก่ครับ
ไอ้ ไล่สดแล้วยังไปแปะไอ้คอมเมนต์เขา จังตอบเขา แม่นอยู่บ่
บ่ล่ะ
มาจ้ำจ้ำ
จำจำ
จวด
มื้อนี้ พี่จ้วยข่าวมันไก่ครับผม
กูสิเอาหมูมาลาบแล้วกู อ้วนไปย่างดีอะดิ
แม่นบ่
ขนาดตื่นสวยเลยมาหอดแต่ก่อนหมู่ขนาดตื่นสวย
ว้ายสิไปเฮ็ดให้มันตายแล้วติดสะพานไม่สู้นั่นแหล้ว
<laughs> มันต้องไว้บ่
ลองไว้
น้ำโน่นเนี่ย จ้ำเจียว
นะฮะ มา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 
เดี๋ยวก็ไอ้ตองไม่กิน
โอ้ ข้าวมันไก่ทั้งสองกล่องเลย
สองกล่องนู่นน่ะ ว้าย
อืมหมูนี่
ซื้อมาเมื่อวานมองไปกินโรงงานเมื่อเช้าเนี่ย
โอ้ตายละ
โอ้ย ที่บบูดอะไรเนาะ
บ่บวช ร้านมันนี่ก็ดีคลายเครื่องไว้หน่อยแน่น่ะ
โอ้บ่ค่ายดอกเห็นว่าแค่ว่า
อืมมันนั่นเนาะ
กินแล้วยกเครื่องถุงเขาเมดอันห่อหนึงหรอก นัวอะไร
อืมนี่เดี๋ยวว่าหักนอนเนี่ย
เขาขายถึงกี่โมงเนี่ย
แต่ได้เท่าน้ำเดียว
บ่ายไม่ขาย
หมายไม่หาย
ได้เนาะ ซื้อมากินบ่ายแม่โอ้หอนยังขึ้นกักเลย
อืม
ออกมา หมดแล้ว8 โมง9 โมงเนี่ยขาย
น้ำซุป
ตอนเช้าอย่างเดียว
มาป้า ข้าวมันไก่ครับวันเนี้ย
เนี่ยไม่อยู่ช่วงนี้เลย
ถามมัน ละลายแต่สมอง
แข็งเลย ผมเต็มหลังเลยผม ร้อนครับ
ร้อน
เดี๋ยวมันหายมาก็ไม่เป็นอีกแล้วนะ
นะอย่าว่าไป
เดี๋ยวว่าไป
ขึ้นเหนือขึ้นร้อนเนี่ย
จะหายง่ายไหมล่ะ
อืม
ทำตลอดเนาะ
ฝืนมันร้อนฝืนร้อนเลยฝืนมันร้อน เหงื่อออก
ซื้อแป้งเย็นน่ะ
เสื้อ ตอนเย็นน่ะ ซื้อแป้งเย็นโปะหลังเลย
ของโปรเทคอ่ะ นั่นก็สบู่อาปาโซ่อะไร ก้อนเขียวๆอ่ะ มาใช้ อาบน้ำ ตอนเลิกงานก็
เดี๋ยวผมเอายา
มันก็ยุบ
ห้องพยาบาลพาไปสองคนเรียกไม่รู้หายครับผม
มามามา มาข้าวมันไก่
ปีงูจันทร์
ย่านอยู่แล้วย่านผู้นี้ไหล ย่านพี่นะ ย่านหลายหมู่เลย
อย่าง
รู้ ไหวไหว
สองเลย
แก้ว
ไม่วันนี้เป็นหมูแล้ว วัน
ฮะ
ไม่ใช่เป็น
นี้เป็นหมู
เป็น
ไก่นะ
ไม่ได้เป็นไก่แล้ว
หมูแล้ว
เดี๋ยวกลัวเป็นเกากัน
เอาอยู่สิคนหัวลุกที่ไหน
แล้วหรอ
เลยได้ยินเสียงผู้จัดการ
แล้วบอกแม่หรอกเรากินที่หันไหม เกี่ยวบ่ค่อยดี
ไม่รู้ตรงนี้ตกไปหรอก
ตกที่หล่นแล้ว
ตกร้อนเลย
เริ่มมาก
ตกตรงนี้ตกข้างล่าง
อืม
ห้องอยู่ไม่ได้เลย ไม่รู้ข่าวที่ว่าผู้ใหญ่บ้านยิงพระตายไหม
เออพระโอ้ท่าน
ฮะ
เฮ็ดหยังอยู่
พระอันนั้นเนาะเป็นพระ นะพระเรียกพระอะไรวะ
บอกไปนั่นบ่
นักอันนั้นไหม นักอะไรวะ
แบบคือยังไง ธุดงค์บ่ทุกเนี่ย
ได้รางวัลคนดี77นั้นได้รางวัลเหมราช นักสร้างไหมเรียกว่าพระอะไรวะ ที่ ว่าหางบ หาอะไรมาสร้างให้ชาวบ้าน ทะเลาะกันกับนักการเมืองทะเลาะกันกับ
จุดยิง
เอาพี่ปูมาแจมกับเขาด้วย
ปืนท่านขึ้นลำกล้องท่านมีหยังอยู่ท่านออกจากซ้องพร้อมบ่ครับมา
ได้รางวัล
อืม
ซื้อเราไว้ยัง
ฮะโอ้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงพี่หรอก
ซื้อเราไว้
ได้รางวัลคนดี77จังหวัด ได้รางวัลพระราชทานเหมราช
เดี๋ยวเย็นนี้เราไป กินได้หมดเลยเนาะ
เห็นพระ อันนั้นบ่ เขาก็ลูกพี่ก็เอาพริกไปด้วยเนาะ
อิ่มแล้ว
พระนักสร้าง
เขาว่าพระนักสร้างบ่นั่นนี่แหละเราไม่ยินว่า
ได้รางวัลพระราชทานเนาะ เหมราช ได้ง่ายๆที่ไหน
ไม่ได้ง่ายๆกันนี่แหละว่ามาไหม
ชาวบ้านบางคนก็ไม่ชอบ
ไปยิง
ทะเลาะกับนักการเมือง กับผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
นี่ไปยิงเขายังไงรู้เนี่ย
ตายสองนี่เนาะ
ครับผมเบิดแล้ว นำกองที่สองครับวันนี้ อ่ะคือมันแย่เนี่ย ยาม นู้นแกน้ำมาเนี่ย
ในจอคือดับแล้ว
ยัง
ไง สัญญาเลยก็ไอ้ไปแล้วก็ตัวไอ้ก้อนเสียงไทยไปแล้ว
มันแก้มันเขาอ่ะ
ใส่เสียงเพลงมาที่นี่
เออใส่เสียงที่ลงไปลากเรียนได้เร็ว
บ่ต้องมีเสียงเว้าบ่
ตรงนี้เสียงเรา
ใส่แต่เพลง
ก็จะเพลงแบบหมอลำเอ้แบบไอ้กินหรือว่า แซก
มา
แซ่บดิ
ครับ
อร่อย
อร่อย
ไปสองกล่องเบิด
เบิร์นะครับว่ามันจะเบิร์ดบ่
เดือนหนึ่งเขากินอยู่ 2-3 อาทิตย์อะ อาทิตย์ไหนเข้าเช้ากินทุกวัน เพราะเข้าบ่าย
ก็ใบ
แล้วไอ้โมงสดเขากินพิเศษ30 บาท
รู้ไหนพอกินไหมเนี่ย
25 บาท
เขากินอยู่หรอกครับ บายมีบ่
หืม
มีแต่เศร้า
8 โมงก็กลับแล้ว
นั่นละยกนั่นละ หัวปกัน
8 โมงเขาก็กลับแล้ว
ฟังครับ
8 โมงหมดแล้ว
ตัวที่สอง แน่นๆเลยเนี่ย
เนี่ยมาเลย พอแล้ว สองห่อแล้ว พอแล้วไป ไปวัดบ่
แกง มื้อนี้เราก็ได้ทายงานนะครับผม
มันแก้วใส่น้ำมันต์เนี่ย
ฮะ
มีแก้วอยู่กินบ่ตรงแบบหรือว่าตรง ตักไปด้วย หมูไงนะ
มีเจียวก่อนนะครับ
เขาติดปากก็ออกนะ
อืม
ไม่ติดทั้งติดปากทั้งเว้า
อาจจะมีรุดติดปากน้ำเลย แจ่วปลาแดกนะครับผมที่ใส่มาเนี่ย เดี๋ยวที่บ้านไปถ่ายอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวค่ะเบิ้งคลิปอยู่บ้าน อันนี้ข้าวเที่ยงนะครับของฮอเนี่ย น้ำก่อนหน่อยครับ กลมกลมน้ำซุป
เอาวะเนี่ย
พอละ
ทั้งแก้วทั้งหมูไหม เอาละ
พอพอพอ
เมื่อยเขียวแล้วอย่างไร
ไปแถวว่าดีด้วย อืม ถึงแล้ว เอาแล้ว
ว้าหมดแล้วพอแล้วกินปะเขาสองห่อน่ะ มึงก็สองกล่องอยู่เนาะ กินหลายฮักมึงเนี่ย
ไม่ เอ๊ะเอ๊ะกินหลายใส่เงา มันบ้าพี่น้อง
หลายใส่เงา
<laughs> ดูครับ น้ำซุปรสน้ำ ไปไว้แล้วเหลือผู้เดียวมัน หลากหลาย แล้วครับผม
อ๋อยังไม่อิ่มสอง
มาป๋า ยังไม่อิ่มเลย
โอ้อร่อยครับ
ครับ
อาจารย์มันก็เลิกเก็บแล้วมั้งเนี่ย
ใคร
รถขยะ
ใช่มั้ง
ติดเมื่อวาน
เดี๋ยวผมว่าเนี่ยมั้ง
เตรียมมีแล้ว
เต็มทำให้เต็มเร็วจัง
ก็อยาก
เหนื่อย
ใช่ไหม
ร้อนก็ร้อนคันยิบยิบอยู่ข้างนอก
ไปติดหรือเปล่าบานะ ติดหรือเปล่าดู
ตะกี้มันติด
เฮ้ยยังว่าไม่เห็นน้ำควันหลงมาเลย
เจี้ย โอ้ไม่ใช่กดนี่
เดี๋ยวว่าท่านเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดถ้าเราติดไว้ ตัวนี้ตัวนี้เอ็มติดไอ้อันนั้นอยู่ สัตว์อันนั้นอยู่ สัตว์ เรื่องสัตว์อะไรวะขยวนครับ เฮ้ย บ้าว่ามันยังไม่ได้ของน้ำมืดมือเลย
แต่กล่องเดียว ออกไปแล้ว
อ่าอะไรกินน้ำใช่ไหม อะไรกินน้ำใช่ไหมเคยไม่ได้กินน้ำเนาะ มันจะเศร้ากูนะ เดินออกมากินไอ้น้ำ ยามแม่นยกตัวอย่างของพ่อกูดีวะ ไม่ แม่นบ่
เขาประกาศว่าไงไม่รู้
เปล่ากินเปล่ากินเปล่าไปนอน กินเดี่ยวอยู่เดี๋ยวดู กูคุ้มโอ้คุ้มมาเปล่ากินแบบ
ไอ้คุ้ม
นั่งเย็นๆดีกว่าตองเลยร้อน
ครับ
ที่ตกในบ้าน
ไม่ตกมั้ย
บ้านผมเกือบทุกวัน
เหรอ
บน
โอ้ นครสวรรค์ก็แรงจะตายแล้วข้าวไม่ได้กินแล้วมั้ง
อยู่โน่นอะไรอยู่โน่นข้าว
ไม่บ่อย
ไม่ข้าว กินเดียว กินไป นี่ไงอยู่
กินโนแท้
อะไรกินตั้งนานยังไม่อิ่มอีก ไม่น่าไม่รู้จักโต
อันนี้อ่ะกล่องที่สองแล้วเนี่ย
โอ้กินสองกล่องเลยเหรอ
อืม
กินไม่แข็ง
<laughs> โหป้า
กินไม่ได้
กินเนี่ย
กินเยอะ
โอ้โห
ตัวแค่นี้กินเยอะ
ต๋องอินดี้
สองกล่องเลยว่ะ
นะครับผมกำลังถ่ายลง YouTube อยู่เนี่ย เฮ้ยเป็นโรคโควิดหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนไก่นะสอง
ครับผม ช่องต๋องอินดี้นะครับ วันนี้ยำแรงครับผม วันนี้กิน ข้าวเหนียวกับ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะ หมูไฟนะครับผม นี่ครับเรียกว่าหมูฝอย นี่กินแบบง่ายๆครับ ก็ตอนเที่ยงกินกับไอ้ นั่นมาแล้วกับข้าวกล่องมาแล้วครับผม ครับผม นี่เราไปจวด หมูไฟนะครับผมคนนี้ นี่ครับข้าวเหนียวครับ <laughs> ลูกอีสาน อาจจะมีเสียงรถรบกวนนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ตอนเย็นๆครับผม หมูฝอยครับ ตอนที่กินข้าว กล่องสองกล่องครับผมหมดจานครับ มาครับกินแล้วครับผม มื้อนี้กินไม่ได้หลายครับผม งัดข้าวมันไก่มาสองกล่องมา <laughs> ได้กินเบิดบ่เนี่ย ตอนเที่ยงนี่โอ้ งานท้องครับผมมื้อนี้
เกลียดตีไม้อะ
ข้าวอิ่มครับ เหลือแต่หมูไฟอ่ะ มันมาเบิด เบิดแล้วครับผม บ่ค่อยมีหยังหลายนะครับ อ่านสินไปบ่ค่อยเว้าแล้วครับผม เบิดเอครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องต๋องอินดี้แล้วครับผม เอาแค่นี้ไปแล้วครับผม